ครับวันนี้ Lungkoy มา ทดลองนะครับ จับพิรุธอะไรบางอย่างนะครับ เรื่องสินค้าที่ส่งทาง Shopee แล้วก็มีปัญหากับลูกค้านะครับ ลูกค้าแจ้งบอกว่า ในซองเป็นซองเปล่านะครับ ได้รับซองเปล่าครับ กด จะเอาเงินคืน เพราะว่าซองเป็นซองเปล่าไม่มีของมาคืนผมนะครับ นี่คือสินค้าตัวเดียวกันนะครับ เป็นสินค้าตัวเดียวกัน คือสายของหน้าไม้นะครับ ลักษณะของสายจะอยู่แบบนี้นะครับ มีความแข็ง บรรจุอยู่ในซองแบบนี้นะครับ คือจับก็รู้นะครับ มันมีความแข็งมันไม่ใช่กระดาษนะครับ ผมส่งให้ลูกค้าก็จะส่งแบบนี้แหละครับ ก็ใส่ซองบับเบิ้ลสีดำ คือจับก็รู้แล้วว่ามีของหรือเปล่า นี่คือการบรรจุนะครับ บรรจุเข้าไปในซองแบบนี้นะครับ เนี่ยจับก็รู้แล้วครับว่ามีสินค้าหรือเปล่า มันไม่ใช่กระดาษครับ แกะ เทปกาวออกนะครับ ก็จะติดไปลักษณะแบบนี้ นะครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับ เทปกาวไม่มีรอยแกะ นะครับ จะเรียบอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ซอง ถ้าจับแล้วกดดู ก็จะรู้ว่ามีสินค้าหรือไม่นะครับ ยืนยันว่ากดดูก็รู้ครับ ติดให้คล้ายๆเลยนะครับ ว่าติดสติกเกอร์ของ แฟลชติดสติกเกอร์แล้ว ส่งมาให้ลูกค้านะครับ นี่ผมจับพิรุธนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าใครโกงนะครับ จับพิรุธครับ ผมได้มาปุ๊บ ผมฉีกนะครับ มันฉีกง่ายครับ สติกเกอร์แบบนี้ฉีกออกก็ได้นะครับ นี่ครับ ฉีกแบบนี้ครับ ผมก็ฉีกอย่างนี้นะครับ ผมได้มาผมก็ฉีกอย่างนี้ครับ นะครับ ผมก็จะฉีกอย่างนี้ เอาของออกนะครับ นี่ของไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ เทปกาวก็ยังมีรอยอยู่นะครับ มันสามารถติดได้ครับ แต่ว่ามันจะมีหลักฐานอยู่นิดหน่อยว่ามีรอยยับรอยยู่นะครับ แต่ซองยังเหมือนเดิมครับปกติ ทีนี้ลูกค้าท่านนั้น ก็บอกว่าไม่มีสินค้าในนี้นะครับ ทำให้ดูนะครับ นะครับ ไม่มีสินค้าในนั้น มีดครับ แทนที่จะแกะมันผมเมื่อกี้ เอามีดมากรีดครับผม นี่นะครับ เอามีดมากรีดครับ ทำไมถึงต้องเอามีดกรีดครับ ในเมื่อสามารถฉีกได้ง่ายมาก ผมก็งงนะครับ ผมงงมาก แล้วก็แกะนะครับ อ๋อ ไม่มีสินค้าครับผม กดคืนเงิน Shopee ครับ ผมในฐานะผู้ขาย ผมรู้สึกว่าเสียชื่อร้านนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปครับ มาดูกันว่า Shopee จะตัดสินให้ผมแบบไหนนะครับ แบบไหนยากกว่าครับ ท่านที่ว่าชมคลิปนี้อยู่ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่าเป็นท่านรับของมาแบบนี้ท่านจะจับกดดูไหมครับว่าสินค้าข้างในมีของหรือเปล่านะครับ มันสามารถพับได้ครับ โอ้โห มันของข้างในคือตัวนี้นะครับ ท่านจับดูก็รู้แล้วมีของหรือเปล่า นี่คือไม่มีของนะครับ และอีกอย่างหนึ่งท่านจะเอามีดมากรีดนะครับ ท่านจะเอามีดมากรีดซองแบบนี้เลยครับ แทนที่ว่าง่ายๆเลยครับ แกะฉีกอย่างนี้ครับ มันง่ายกว่าไหมครับ นี่คือข้อพิรุธของผมครับ ที่ทำให้ทุกท่านได้ดูกัน ยังไงก็ถ้าไงก็ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ว่า Shopee จะให้ตัดสินว่ายังไง ร้านผิดร้านไม่ส่งของ หรือยังไงนะครับ